ค่ะมาเริ่มต้นกันจากเหรียญนี้ละกันอยู่ข้างบนเหรียญนี้นะคะเป็นเหรียญที่น่าเก็บสะสมนะคะเพราะมีทั้งสองเหรียญเลยนะคะจะมี วาระเดียวเท่านั้นนะคะเหรียญนี้ก็วาระเดียวเหรียญนี้ก็วาระเดียวอันนี้ชนิดราคา150 บาท200 บาท ค่ะเห็นไหมคะ ชนิดราคา150 บาทและ200 บาทเป็นเหรียญที่ผลิตจากเนื้อเงินแท้เป็นเหรียญที่ระลึก เหรียญแรกของพระองค์ท่านแล้วพระองค์ท่านมีวาระเดียวเท่านั้นนะคะ พระราชพิธีสมโภชเดือนและขึ้นพระอู่พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าภัทรกิติยาภาปี2522ค่ะ น้ำหนัก22 กรัม ค่ะจำนวนผลิต 50,000 เหรียญน้ำหนัก22 กรัมส่วนมากเลยนะคะเหรียญเงินปกติเลยนะคะน้ำหนักจะ22 กรัมโดยประมาณนะคะแต่จะมีอยู่บางวาระที่น้ำหนัก30 กรัมอย่างเช่น เหรียญที่มีเป็นชุด3เหรียญนะคะเหรียญราชินี600เหรียญ กาญจนา600อะไรประมาณนี้ค่ะน้ำหนักเขาจะ30เขาจะใหญ่ค่ะแล้วก็รู้สึกจะพอสรอด้วยไม่แน่ใจ ค่ะ เหรียญพูดถึง2วาระนี้ก่อนเป็นวาระที่น่าเก็บสะสมเป็นอย่างยิ่งนะคะเหรียญนี้เนี่ยค่ะเห็นไหมคะ พระราชพิธีสมโภชเดือนและขึ้นพระอู่พระเจ้าหลานเธอค่ะ วันที่11 มกราคม 2522ชิ้นราคา200 บาทผลิตจากเนื้อเงินแท้นะคะ พระองค์พามีวาระเดียวและอีกวาระเนี่ยค่ะ วาระที่น่าเก็บสะสมนะคะพระองค์ท่านก็มีวาระเดียวเท่านั้นพระองค์โสมอะค่ะนะคะ เป็นเหรียญที่ระลึกชนิดราคา150 บาท เหรียญ150 บาทอะป้านาบอกเลยนะคะต้องรีบเก็บ ถ้าใครเก็บได้เก็บเลยเหรียญ50เหรียญ150 บาทเพราะอะไรเพราะว่ามูลค่าของหน้าเหรียญคือ150 บาทแล้วเขาขายกันอยู่ที่ประมาณ400-500 บาทเท่านั้นเองและตอนนี้นะคะทองคำขึ้นเยอะมากเงินอ่ะขึ้นตามนะคะทุกคนบอกเลยว่าเงินอ่ะขึ้นตามทองคำแต่ณปัจจุบันเหรียญราคาเรายังไม่ขยับกันเรายังอยู่ราคาคงเดิมอยู่นะคะเหรียญถ้า ทองคำขึ้นไปเยอะๆเหรียญเงินขึ้นแน่นอน ค่ะอย่างเหรียญ150 250 บาทอะไรเงี้ยนะคะมีมูลค่าเกินหน้าเหรียญเยอะแน่นอนแต่ส่วนเหรียญที่มีมูลค่าสูงๆอันนั้นไม่มีผลนะคะเพราะว่า ค่าเหรียญ ทีนี้ราคาหน้าเหรียญนะคะหน้าเหรียญก็คือเขาสูงอยู่แล้วนะคะก็ไม่มีผลอะไรแต่สำหรับเหรียญเนี่ยค่ะ จากที่เคยขายกันอยู่300 400 500เชื่อเลยว่าอีกหน่อยนะคะต้องขยับขึ้นแน่นอนตามราคาขึ้นลงของทองคำเพราะทองขึ้นเงินเขาก็ขึ้นตาม นะคะเหรียญเนี่ยที่ป้านาแนะนำให้เก็บเนี่ยค่ะพระราชพิธีอภิเษกสมรสพระมหาวชิราลงกรณ์ค่ะ สมสวลียังไม่มีพยศตำแหน่งเขาเขียนอย่างนี้ค่ะสมสวลี3 มกราคม 2520นะคะ2520สมรส2522พระเจ้าหลานเธอขึ้นพระอู่เนี่ยเก็บคู่กันนะคะเนี่ยเหรียญเนี่ยนะครอบครัว เป็นถ้าเป็นเหรียญที่เกี่ยวกับบุคคลน่ะ มีกระแสแน่นอนกระแสมาแน่นอนค่ะ